ก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต ตู้โซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ก็สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งพัดลมระบายอากาศเรียบร้อยนะครับ ติดตัววัดโวลต์เรียบร้อยหมดละนะครับ ตัวข้างบนตัวนี้จะเป็นตัวกล่อง นะครับ เอาไว้ดูดความเย็นนะครับ ดูดอากาศดีนะครับ เข้าไปแบบไม่มีฝุ่นนะ ดูดแบบไม่มีฝุ่นนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ตัวพัดลมก็จะไว้ฝั่งนี้ นะครับ ส่วนตัวกล่องข้างหน้าตัวนี้จะเป็นตัว กรองนะครับ จะมีกรองอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรองรถยนต์นะครับ เอากรองรถยนต์มาใส่นะครับ แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยจะมีอยู่ 4 ตัวต่อกันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นไฟขนาด 5 โวลต์นะครับใช้ไฟไม่เยอะนะ ผมใช้แค่นี้พอก็เพราะว่าไม่ได้เอาลมแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ ให้มีอากาศเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้เอาลมแรงนะครับ แล้วก็ลมเนี่ยมันจะออกตามช่อง ตามตู้อยู่แล้ว เพราะว่าตู้เนี่ยมันไม่ได้ปิดทึบนะครับ มันจะมี รูบางรูอยู่ตามที่ไม่ได้ติดนะครับ เนี่ยตามเนี้ยคล้ายๆว่ามีตามเนี้ยนะครับ ตามรูแบบนี้นะครับ ร่องแบบเนี้ย มันก็จะมีรอบเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ข้างล่างก็มีนะครับ แต่ด้านหลังตัวนี้ไม่มีนะ ด้านหลังก็จะไม่มีรูเท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะมีด้านหน้าด้านข้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะปิดตายหน่อยนึงเพื่อที่จะป้องกันน้ำมัน สาดเข้ามานะครับ ก็แล้วก็ใส่ตัวปรับโวลต์ด้วยนะครับ เพราะว่า ใช้เป็นไฟแค่ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็เอาไฟ ต่อไฟจากแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟสำรองก็จะเป็นตัว switching เอาไว้สำรองเวลา แดดมันหมดหรือว่าแดดมันหุบอะไรประมาณนี้ก็เอาไฟ switching เนี่ยมาจ่ายให้ต่อเลยครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นไฟของแผงโซลาร์เซลล์จ่ายลงมาโดยตรงก่อนนะครับ จากนั้นน่ะถ้าไม่มีแสงแดดมันก็จะเอาไฟจาก switching เนี่ยมาใช้ต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ตอนนี้มันก็เอาไฟจาก switching แหละมาใช้งานครับ ก็เดินมาไกลเนาะตอนนี้มันเหลือแค่ไฟมาแค่ 4 โวลต์นะครับ แล้วก็ปรับ พัดลมเป็นประมาณ 5 โวลต์นะครับ มันก็จะทำงานเบาๆนะครับ ไม่แรง ก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละ ก็ประมาณนี้ แต่กลางวันเนี่ย ถ้ามีแดดเนี่ย ไฟมันก็จะมาเต็มนะครับ ไฟก็จะมาประมาณสัก 18 โวลต์ เพราะว่ามันเป็นแผง 30 วัตต์ 18 โวลต์นะครับ ไฟก็จะมา 18 โวลต์ ไฟด้านหน้าตัวนี้จะมา 18 โวลต์ แล้วก็ตัวออกเนี่ยจะเหลือแค่ประมาณ 5 โวลต์นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยละ ก็พัดลมก็ทำงานนะครับ พัดลมจะอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ พัดลม 4 ตัวนะครับทำงานตลอด 24 ชั่วโมงนะ ตัวนี้เปิด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็จะมีลมเบาๆนะครับ ไม่แรงก็จะมีลมแบบไม่มีฝุ่นเข้ามานะเพราะว่าเราดักฝุ่นไว้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตัววัดโวลต์เนี่ย ตอนนี้ก็ใช้เป็นรุ่นนี้นะครับ H56C นะครับ ตัวนี้มันสามารถบอก เปอร์เซ็นต์แบตบอกแอมป์แบตได้นะครับ แล้วก็ บอกเวลาของแบตได้นะครับ ว่าจะแบตของเราเนี่ยใช้ได้กี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ บอกโวลต์บอกกระแสบอกวัตต์นะครับ ก็จะบอก 2 ตัวเนี้ยผมชอบที่มันแบบตัวตรงกลางเนี่ยมันใหญ่ นะครับ ว่าเราจะเห็นว่าตัวเปอร์เซ็นต์กับตัวค่าแบตเนี่ยเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เหลือกี่แอมป์อะไรประมาณนี้นะครับ วิธีการไม่ยากนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับไม่ยาก ตอนแรกเนี่ยเราได้มาเนี่ยเราต้อง ต่อสายไฟก่อนเลย ก็คือสายไฟขั้วบวกขั้วลบของตัวมิเตอร์นะครับ ให้มาต่อเข้ากับ ขั้วบวกของแบตตัวนี้ แล้วก็ขั้วลบของแบต ฝั่งนู้นนะครับ ขั้วลบเนี่ยผมจะไม่มาต่อของ BMS นะครับ ผมจะไปต่อที่แบตโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่า ไอตัวมิเตอร์ตัวเนี้ยมันกินไฟไม่เยอะนะครับ ประมาณ 0.7 มิลลิแอมนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่น่าเกินนี้ เพราะว่าดูจากที่เขาบอกมานะครับ ไม่น่าเกินนี้ ก็กินไม่เยอะก็ต่อแบบนั้นไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบตรงเลยนะครับโวลต์เราจะได้ตรงนะครับ แล้วก็พอได้มาพอเราต่อขั้วบวกขั้วลบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องมาตั้งค่านะครับ โดยการที่เรากดปุ่มสุดท้ายด้านล่าง นะครับ กดค้างไว้นะ กดค้างไว้นะครับ ปุ๊บ ขึ้นมาแบบนี้ละ ข้างบนเราไม่ต้องสนใจนะครับ เราไปดูที่ 11 CA นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดค้างกดปุ่มสุดท้ายค้างไว้ นะครับ ตัวลูกศร ตัวเลขกระพริบแล้วเรากด ตัว ลูกศรชี้ลงนะครับ แบบนี้ มาอยู่เลขตัวนี้ปรับให้เป็นเลข1ก็คือเรากดขึ้นข้างบนตัวนี้นะครับ มันจะกลายเป็น มันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะ มันจะเอาลงมาไม่ได้นะครับ ตอนแรกมันเป็นแบบนี้แล้วด้านหน้ามันจะเป็นเลข1นะครับ เขาจะปรับมาให้เป็น 10,000 นะครับ แล้วก็ปรับให้เป็น ตามที่ ตัว แบตเราต้องตามค่าแบตของเรา เช่นแบตเรา 260 แอมป์เราก็ต้องปรับตัวนี้ 260 แอมป์นะครับ 1,000 แอมป์เราก็ปรับไปที่ 1,000 แอมป์อะไรประมาณนี้นะ สูงสุดมันปรับได้ 10,000 แอมป์นะครับ เราก็ปรับตามความต้องการของเราที่แบตเรามีนะครับ ของผมก็ปรับไปละ 100 แอมป์นะครับ แล้วก็ กดปุ่มนี้ 1 ครั้งมันก็จะบันทึกไว้ให้เรียบร้อยนะครับ พอบันทึกเสร็จปุ๊บเรามาดูกดหน้า 2 ก็คือกดปุ่มลงนะตอนนี้แบตผม 100 แอมป์ที่เราตั้งไว้เรียบร้อย นะครับพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ให้ทำการ ใส่ตัว CT นะครับ ตัว CT clamp ตัว CT แบบนี้ ให้เอาลูกศรนะครับ ตัวนี้นะครับ ชี้ขึ้นนะครับ ก็คือชี้ออกจากแบตนะครับ พอเอาออกจากแบตเนี่ย ตัวค่าแอมป์ตัวเนี้ย มันจะเป็นบวกนะครับ พอมันเป็นบวกเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวเปอร์เซ็นต์ของแบตตัวแอมป์ของแบตเนี่ย นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ เราก็ปล่อยให้มันขึ้นไปก่อนจนถึง ค่าที่เราตั้งไว้นะครับ เช่นของผมมันตั้งไว้ที่ 100 แอมป์นะครับ ก็ปล่อยให้มันขึ้นไปเลย 100 แอมป์ นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะขึ้น เต็ม 100 แล้วก็ตัวรูปแบตก็จะขึ้นเต็ม ก็ปล่อยให้มันเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ย พอมันเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะจำค่าละว่าแบตของเราเนี่ยมีกี่แอมป์นะครับ พอเราได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มากลับข้างเหมือนเดิมนะครับ กลับข้างเหมือนเดิมก็คือกลับตัวเนี้ย เอาลูกศร ชี้เข้าไปหาแบตเหมือนเดิมนะครับ สลับไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นลบ นะครับ พอมันได้เป็นลบเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ละนะครับ เพราะว่าเวลากลางคืนเราใช้เนี่ย ตัวกระแสเนี่ยมันจะติดลบนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าเราใช้งานอยู่มันก็จะเป็นลบ แต่พอตอนเช้านะครับ ตอนเช้าก็ มันก็จะกลายเป็นบวกให้เองอัตโนมัตินะมันเวลามันมี แสงแดดมาไฟชาร์จลงแบตอะไรประมาณนี้ ค่าตัวเนี้ย จากที่เราใช้อยู่เนี่ย มันก็จะค่อยๆลดลงลดลง แล้วก็จะกลายเป็นบวกแทนนะครับว่ามันก็จะขึ้นไปเป็นบวก7บวก8แอมป์อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับว่า แผงเราเยอะแค่ไหนแล้วก็แดดมาอะไรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเวลาตัวเนี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไป นะครับเป็น 56 ชั่วโมง 70 ชั่วโมงอะไรเนี่ย100 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นไปของมันเองนะครับพอแดดหมดปุ๊บมันก็จะกลายเป็นติดลบเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ก็จะสลับไปสลับมาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะไอตัวนี้นะครับสามารถ ดูได้ทั้งตอนชาร์จแล้วก็ตอนใช้เลยนะครับว่า ตอนชาร์จเนี่ยมันกระแสมันมาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้บวกไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์แต่ติดตรงที่ว่าสายขั้วบวกที่ให้มากับสายที่ต่อตัว CT ตัวเนี้ย มันเป็น4เส้นนะครับสายที่ต่อตัว CT เนี่ย มันให้มาสั้นนะครับมันให้มาแค่ประมาณสัก30เซนแค่นั้นแหละนะครับมันสั้น เราต้องไปซื้อเองหรือว่าทำเองนะครับอันนี้ผมก็มาต่อเองนะ ต่อเข้ากับสายแพรแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปซื้อสาย ที่มันเป็นแบบหัวแบบนี้โดยตรงเลยนะครับมันก็จะมีขายอยู่นะครับมันเห็นสูงสุดเนี่ยจะมีประมาณ1เมตรนะครับแต่เราต้องไปซื้อตัวต่อมาเองเอาเพื่อมาต่อกันให้เป็นยาวเป็น2เมตรอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวผมสั่งไปละเป็น ให้เป็น2เมตรนะครับโดยที่เราจะใช้ตัวเนี้ยตัวแม่นะครับตัวที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยที่มันอยู่ติดกับตัวเนี้ยนะครับติดกับตัวสีดำๆนะครับ ก็เป็น ตัวแม่เนาะก็ ใช้ตัวนั้น2ตัวเพื่อที่จะเอามาต่อกันแล้วก็ ทำเป็นแบบข้อต่อตรงอะนะครับ ทำเป็นแบบนั้นเพื่อที่จะเอามาต่อให้ได้2เมตรนะครับ ก็1เมตรอะไม่พอหรอกตัวเนี้ยนะครับอาจจะอยู่ประมาณนี้นะมั้งแต่เดี๋ยวผมจะเอาตัวสีดำๆเนี่ยเอามาวางไว้ตรงแบตตัวนี้เลยนะครับว่ามันไม่มีอะไรตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะครับไม่เป็น อะไรก็มาวางตัวนี้ได้เดี๋ยวก็จะปล่อยมาวางตัวนี้นะครับ ส่วนมากก็จะดูตรงนี้นะครับไม่ได้ดูข้างในละนะครับเพราะว่าผมทำประตูไว้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็นานๆทีก็เข้ามาดูนะครับว่า วันนี้ผลิตได้กี่หน่วยอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็แดดไม่ค่อยมีเนาะ วันนี้ก็ได้มาประมาณ 1.5 หน่วยนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็ โวลต์วัตต์ก็ได้แค่496 วัตต์นะครับก็เต็มตั้งแต่ เที่ยงครึ่งละนะครับแบตเต็มตั้งแต่เที่ยงครึ่งละ แล้วก็กระแสวันนี้ได้มาที่ประมาณ34แอมป์นะครับ แบตเต็มเที่ยงครึ่งมันก็พอแบตเต็มเที่ยงครึ่งจากนั้นโหลดที่ใช้อยู่ก็ กินยาวเลยกินไฟจากแผงยาวไปเลยนะครับจนถึง 5 โมงนะครับจากนั้นก็เริ่ม drop ลงละพอเริ่ม drop เสร็จปุ๊บแสงไม่มีก็ ดึงไฟจากแบตมาใช้ต่อนะครับ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ทุ่มกว่าแล้ว ตอนนี้ ที่เห็นว่าตอนนี้มันเหลือ 11 ชั่วโมงอ่ะมันไม่จริงนะครับเพราะว่าผมใช้ตัวนี้มันใช้โหลดกับตู้ปลาเนาะแล้วก็ ไอตัวเนี้ยมัน กินแอมเยอะกินแอมเยอะเนี่ยเป็นเพราะไฟ ตู้ปลาทะเลนะครับไฟตู้ปลาทะเลเนี่ยกินเยอะมากเพราะว่าใช้2หลอดหลอดละ36วัตต์นะครับ ก็ รวมแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณ72วัตต์เนาะประมาณนั้นคร่าวๆนะครับถ้าผิดต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปิดตัวหลอด ของ ตู้ปลาทะเลนะครับเป็นหลอดตู้ปลาทะเลนะครับแต่ผมไม่ได้เลี้ยงปลาทะเลนะเลี้ยงปลาทองนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะไปปิดให้ดูว่า ไอตัวค่าแอมป์ตัวนั้นมันจะลดเท่าไหร่แล้วก็ ค่าเวลาที่ จะใช้แบตได้จะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ ตัวนี้ผมใช้ตัว soft start ด้วยนะครับสำหรับตัวหลอดไฟนะครับเพราะว่า อินเวอร์เตอร์ผมใช้แค่500วัตต์นะครับ แล้วก็ตัว หลอดไฟเนี่ยมันกระชากนะครับเวลามันทำงานเปิดปุ๊บมันกระชากไฟเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอตัวอินเวอร์เตอร์มันค้างนะครับมันค้างเสร็จปุ๊บ มันก็ตัดการทำงานไปเลยนะครับก็เลยต้องใส่ตัว soft start ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ของไฟทะเลนะครับผมปิดละ นี่ผมปิดเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเวลาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ วัตต์ก็จะลดลงนะครับแอมป์ก็จะลดลงนะครับเห็นไหม ตอนนี้กินกระแสอยู่ที่ประมาณ4แอมป์นะครับวัตต์ก็ เหลือแค่54วัตต์นะครับ เวลาตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นเลยเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้อีก21ชั่วโมง นะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ ตัวตู้ไฟตู้ปลาทะเลเนี่ยที่ใช้เนี่ยผมใช้แค่6ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมันก็4ทุ่มเดี๋ยวมันก็ดับแล้วนะครับเพราะว่าใช้ตัวSonoff นะครับในการตั้งเวลาผ่านมือถือในการสั่งงานอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้อันนี้ผมตั้งเปิดไว้เหมือนเดิมละนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามันเป็นหลอดยังไงเนาะ นี่สองหลอดนี้นะครับ สองหลอดนี้ เป็นไฟตู้ปลาทะเลนะครับ สองหลอดนะครับถ้าไว้แบบเนี้ย มือจะอุ่นๆหน่อยเพราะว่าแสง มันจะออกแบบอุ่นๆนะครับมันจะร้อนๆหน่อยนึงแล้วก็ ตรงสีดำๆตัวนี้จะเป็นครีบระบายความร้อนนะครับ หลอดเนี้ยมันไม่สามารถเปิดนานได้นะครับสูงสุดได้ประมาณสัก7ชั่วโมงนะครับ7ชั่วโมง8ชั่วโมงน่าจะได้อยู่แต่ผมเปิดแค่6ชั่วโมงนะครับก็ ไม่อยากให้มันเปิดนานนะครับ ตัวนี้จะเริ่มตั้งแต่6โมงเย็นนะครับไฟ2หลอดนี้จะเริ่มตั้งแต่6โมงเย็น จนถึง4ทุ่มนะครับส่วนหลอดเล็กๆตัวนี้จะทำงานตั้งแต่7โมงเช้านะครับจนถึง5โมง50นาทีนะครับ5โมง50นาทีก็จะดับลงไปนะครับแล้วก็พักไว้ที่10นาทีพอพัก10นาทีปุ๊บ6โมงเย็นก็2หลอดนี้ก็จะทำงานเลยนะครับ ก็จะสลับกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเปิดยาวๆอ่ะมันไม่ไหวนะครับ ว่าแผงเราน้อย <laughs> นะครับไม่ได้ใช้แผงเยอะนะครับแผงเราน้อยด้วย ก็เลยต้องทำเป็น2สเต็ปนะครับหลอดไฟเนาะ อีกอย่างหนึ่งกลางวันก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วยนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องเปิดไฟสว่างขนาดนั้นนะครับเรามาดูแค่ตอนเลิกงานอะไรประมาณนี้ก็พอละนะครับ ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วนหลอดไฟนี้ก็จะเอาไว้แสดงสถานะก็คือ หลอดสีเขียวเป็น on นะครับก็จะบอกว่าตอนนี้ใช้ไฟจากแบตอยู่นะครับสีแดงเป็น power เนี่ยก็จะ เป็นของไฟบ้านนะครับตอนนี้ไฟบ้านมันยังไม่ทำงานก็ ไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ไฟเขียวขึ้นก็ แสดงว่าใช้ไฟจากแบตอะไรประมาณนี้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะด้านในก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็มีแค่ ตัวชาร์จอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ ATS ประมาณนี้นะครับข้างใน ส่วนข้างล่างก็ไว้แบตนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าจะเพิ่มแบตก็ทำชั้นขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็เพิ่มแบตขึ้นมาได้นะครับ ข้างล่างก็สามารถใส่ได้อีกเยอะนะครับ ถ้าเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งก็สามารถใส่ได้อีกเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งต้องมีเหล็กเนาะฝั่งนี้เส้นหนึ่งฝั่งนี้เส้นหนึ่งนะครับ ตรงกลางเส้นหนึ่งแล้วก็ด้านยาวอีก2เส้นนะครับ ก็มียาวขนาด 50 เซนเนี่ย3เส้น แล้วก็ยาว 90 เซนเนี่ย2เส้นนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยตู้เนี้ยมันยาว 90 เซนนะครับ แล้วก็กว้าง 50 เซนนะครับ พอที่จะเอาไว้ใส่ตัวอินเวอร์เตอร์อะไรพวกนี้ได้นะครับ อินเวอร์เตอร์ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัว charger ก็ไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัว ATS ก็จะไว้ตรงกลางนะครับ ก็จะไว้ฝั่งนี้นะ จะไม่ไว้ตรงกลางเยอะนะครับ เพราะว่าฝั่งเนี้ยจะมีแผนที่จะทำของแอร์อยู่นะครับ ก็จะทำแอร์บ้านอยู่ ก็จะใช้ตัวนี้แหละนะครับ แบบนี้แหละ ขนาด 60 แอมป์นี่แหละนะครับ มาใส่ฝั่งนี้นะครับ แต่จะทำเป็นระบบ48 โวลต์ หรือว่า 24 โวลต์นะครับ 2 อย่างนี่แหละ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ต้องดูงบประมาณนะครับว่ามันมีเท่าไหร่ก็เอาตามงบประมาณนะครับ แต่เราก็จะเน้นพวกแบตกับแผงนิดนึงนะครับ ว่าจะเอาแผงที่ใหญ่ขึ้นหน่อยนึง แล้วก็แบตที่ดีมาหน่อยนึงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ